สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ และก็ประกอบด้วยนะครับ คันนี้ประกอบได้ Mad Bull Junior นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ เพราะว่ามันออกมาแล้วมันก็ไม่ออกอีกเลย งงมากเหมือนกัน ทั้งที่มันก็คือรหัสหนึ่งนะฮะ ช่วยได้นี่ล่ะ 18056 นะครับ อันนี้มาในรูปแบบของโครงซุป TZX นะฮะ TZX ล้อโตนะฮะ แล้วก็เป็นคนขับด้วยนะครับ โอเค ด้านในเรามีอะไรบ้างนะฮะ นี้อาจจะไม่ได้ซีนทุกอย่างนะ เพราะว่านั่นแหละ เป็นซีอันประมูลมา สิ่งที่เราจะได้นะคือ ยางโต หน้าแคบหลังกว้างนะครับ แล้วก็ล้อแบบล้อตันน่ะ หน้าแคบหลังกว้าง อันนี้ก็จะเป็นชุดกับ part นะฮะ พร้อมตัวหางของโครง TZX นะฮะ นี่ชุดมอเตอร์นะครับ ตามด้วยสติกเกอร์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น body นะฮะ พร้อมหัวคนขับ ก็ในส่วนของตรงนี้มันจะไม่มีการลง ไม่มีการเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้จะไม่มีสติกเกอร์นะ ต้องทาสีเอานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกันนะครับ ก็ในคู่มือนะฮะ ก็จะมีการทำสีประมาณนี้ ติดสติกเกอร์ตามนี้ แล้วก็ประกอบตามนี้นะฮะ ใครยังไม่เคยประกอบโครง TZX ผมทำไว้แล้วใน playlist ของ Mini 4 Wheel Basic นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวโครง Super TZ นะฮะ อันนี้ล้อไม่ต้องแบบว่าทำให้มัน balance ทั้งสองอันนะ เนื่องจากมันเป็นล้อตันก็คือใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกะอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามองด้านนอกมันมองไม่ออกนะฮะ โอเค อันนี้ก็ปล่อยไป ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาติดสติกเกอร์ body นะครับ และอาจจะมีทำสีนิดหน่อยเนาะ โอเค เราไปดูกัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดสติกเกอร์พร้อมกับทำสีนะฮะ ก็ไม่ได้ทำเน้นมากนะครับก็ เรื่อยๆชิวๆจุดที่ทาได้ก็ทานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบรวมร่างกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะฮะ ตัว บล็อก นี้รู้สึกว่าจะใส่ จิ้มตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้จะต้องใส่มอเตอร์ นะฮะ คนใส่ยังไง คนก็ใส่อย่างนี้ จิ้มเข้าไป กดเข้าไปเรียบร้อย คนไม่ได้ทาหน้านะ เพราะว่าไม่มีสีเนื้อ อันนี้รู้สึกว่าจะใส่ ตามนี้ ตรงนี้มันจะมีร่องขีดให้เลยเห็นปะ แยกเข้าไป เข้าแล้ว โอเค แล้วก็ ประกบคนเข้าไปดังนี้ ตรงนี้มันจะมีจุบอยู่ เรียบร้อยครับ สวยงาม กบเข้ากันเลย คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการ ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ ทักไปทำเพจไวรัส mini4wd ที่อยู่ใต้คลิป แล้วบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง 15% ด้วยกันนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ